หาสองอัญานาสิบสองสามถา 18, สิบแปดสี่อินทรีย์เซสองหาอริยาสัตวสีและหกปฏิจจสมุป,ปบาทอันนี้จะเป็นหลักสูตรในการสอนวิปัสสนากรรมฐานบันนี้สำคัญว่าการสีสอนลงลึกขันใดและเมน บอว่่ททางวิปัสนาจารย์เป็นผู้นำพาทงางภาาทฤษฎีและก็ภ่าปฏิบัติให้เขาถึงมรรคผลใ้เข้าถึงแกนธรรมที่แท้จริงการปฏิบัติและก็มีวิธีการเพื่อเืินว่าอิริยาบถสี่ก็มียืนยางนั่งนอนและก็ยังเป็นอิริยาบถย,ย่อยกู้เยียดขึ้นไว้ ไปมาฮัพรนีภาษาจา์จะสอนว่ายืนยืนยังใดนั่งยังใดนอนยังไดงายางยังใดอากะอย่งางหรือเห็ดยังใดสี่กาหนดหู้ต่อนในการย่างกําหนดหูเวลายืนกําหนดหู้เวลานั่งกาหนดหู้เวลานอนตออนนี้ก็จะได้ในนําผากปฏิบัติตัวจริงเรื่อนว่ากินในอิริยาบถต่างๆนั้น ที่เขาจะนามาปฏิบัติการปฏิบัติดังกล่าวนี้มันก็นจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นสังเกนว่าอารมณ์อารมณ์มนี้หมายถึงสิ่งที่มากระทบทนาะทางตาหูดังลิ้นกายใจนะมันยังมากระทบทางตาหูดังลิ้นกายใจ,จมีหู เสียงกินรสโัธพภธรรมลมคือความคิดคันมันมาก,กระทบแล้วผูกกระทบกับตาเสียงกระทบกับหูกลิ่นกระทบกับดังรสชาก,กระทบกับลิน้นการสัมผัสนิ่มนวลกระทบกับกายแล้วก็ความคิดกระทบกับใจคันเฮาบบมิสติบ่บด้ฝึกการกำหนดหู นเท่ากับจะบูหูทันคันบูหูทันกับสิ่งเ่านั้นเลยมันก็จะปุ่มแต่งไปสังขารปุ่งแต่งปุ่มแต่งห้ฮักให้สร้างหายมกให้พภพมักคันบูมกเลก็นการบวพอใจคันบูพอใจแล้วก็เกิดพยาบาทเป็นทุกข์